สวัสดีค่ะ มื้อนี้ป้อมซ่ามาอัปเดตผักที่ป้อมซ่าปลูกไว้จ้ะพี่น้อง เนี่ยเตรียมที่จะเอาลงกระบะได้แล้ว อากาศบ่ดีป้อมซ่าก็เลยบ่ได้ออกข้างนอกจ้ะ เนี่ยมาอัปเดตอ่าผักที่ป้อมซ่าปลูกไว้ อันนี้ก็เป็นผักคะน้าจ้ะ ปลูกเมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนพฤษภาบ่ทันได้ถึงเดือนเทื่อ เนี่ย อันนี้ก็ผักคะน้าคือกันจ้ะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้ที่เพื่อนสาวเอาให้ แล้วก็นี่บักเขือจ้ะพี่น้อง เพาะไว้หลายเลย แต่บ่รู้มะเขือเปราะ แต่บ่รู้ว่ามันสิได้ผลบ่เพราะอากาศมันบ่เอื้ออำนวย ร้อนบ่เพียงพอก็มันก็บ่ออกลูกคือกัน แล้วนี่ก็ผักชี ได้เวลาเตรียมลงกระบะพอดี พอดีเพิ่นเฮ็ดอันระเบียงเสร็จแล้วเดี๋ยวป้อมซ่าสิเอากระบะไปไปลงจ้ะ อันนี้ก็ผักกาด ผักกาดกำลังกำลังพอดีในการเอาไปใส่อัน เอาไปแยกปลูก อันนี้ก็ดอกไม้ดอกดาวเรืองจ้ะพี่น้อง เอาเมล็ดพันธุ์เก่าเขามาปลูก ถิ้มไว้ประมาณสองปีที่แล้ว มันก็เลยมันก็เลยเอ่อเกิดบ่ทุกเม็ด เพราะว่าเมล็ดพันธุ์อาจสิเก่าแหน่จักหน่อย นี่ก็คะน้าคะน้ารู้สึกสิสามกระบะ ที่ป้อมซ่าลงไว้ลงไว้หลายโพดอาจสิกระบะที่แยกอาจสิบ่พอด้วยซ้ำไป อันนี้ก็ผักกาดเนี่ยจ้ะ ป้อมซ่าก็ปลูกไว้ในบ้านกระจกก่อนแล้วก็เดี๋ยวเพิ่นเฮ็ดอันนี้แล้วระเบียงแล้วแล้วป้อมซ่าก็สิเอากระบะแล้วเอาดินลงแล้วก็แยกไปปลูก อากาศก็ก็สิเริ่มร้อนพอดีจ้ะ เนี่ยป้อมซ่าก็มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันบ่ปลูกบ่ได้ง่ายจ้ะพี่น้องคันบ่มีบ้านกระจกนี่คันบ่มีโรงเรือนนี่ปลูกหยังก็ได้กินยาก เพราะว่าพืชผักของเรามันบ่ได้เหมาะกับอากาศของบ้านเขา เหมาะกับอากาศร้อน ถ้าสิเฮ็ดได้ต้องมีโรงเรือนร้อนร้อนเอ่ออุณหภูมิที่พอเหมาะสำหรับเขา เราก็สิเฮ็ดได้ แต่นี่ก็ปลูกไว้แค่พอได้กินซื่อซื่อจ้ะ นี่ผักกาด ผักกาดขาว เดี๋ยวจักหน่อยป้อมซ่าก็สิแยกลงไปปลูก แต่ว่ามื้อนี้มาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งก่อนว่ามันใหญ่ขนาดใดบ่ถึงเดือน ปลูกเมื่อวันที่สิบเจ็ดเดือนพฤษภา อันนี้วันที่ห้า ยังไม่ถึงเดือนที ความใหญ่มันปานใด ใหญ่จนบ่สามารถเอาฝาอันนี้คลุมได้บ่สามารถเอาฝามันคลุมได้เพราะว่ามันนั่นมึงคลุมบ่ได้ <laughs> มันสูงอะจ้ะเนี่ยก็ต้องปล่อยเขาออก นี่ล่ะ เนี่ยมื้อนี้ป้อมซ่าก็มาอัปเดตแค่นี้แหละจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวป้อมซ่าเอาลงแล้วแล้วเอาลงกระบะแล้วเดี๋ยวป้อมซ่าสิมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งมื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีจ้า